เอาแล้วยางิยางิเข้าแล้วนี่ เข้าไทยเรียบร้อยยางิครับ โอ้ แต่น่าจะเข้าหางครับโอ้นี่ เราสร้างทั้งสองหลังนะครับ งานนี้ <laughs> มีบ้านปั๊มนะครับ แล้วก็บ้านยาย ถึงไหนแล้วเนาะผมไม่ได้มา2 วันแล้วครับ ทีมงานช่างไทยทำถึงไหนแล้ว โอ้ โอ้ เก็บนั่งโรงนั่งร้านแล้วเหรอเนี่ย อู้ เทพื้นข้างแล้วดิ โอ้ย เจอฝนเลยเหรอ อันนี้1 เมตรหรือว่ากี่เซนนี่ ช่าง ไทย
100ครับ
ฮะ
1 เมตร
100ก็1 เมตร นี่ฮะ อู้สวยงามเลยครับ เหลืออะไรอีกนี่ ฝั่งนู้นใส่ประตูหรือยัง โอ้ อ้าวช่าง มาทำงาน โง่ โอ้วันนี้ ส้วมเหรอ ทอขี้เหรอ อยู่ตรงนี้นะ เอาไม่ได้อยู่ทางนู้นเหรอ อ๋อ อุ้ยจะเดินตกคอกขี้ไหมเนี่ยใส่กี่ไปกี่นี่ กี่ใบนี่ สามท่อ สืบท่อหรือใบวะ โอ้ดิ ยางินี่ เอาเปิดน้ำออกหน่อยนี่ตรงนี้นะ โอ้สุดยอดนี่กันสุดได้เลยครับนี่ โอ้สวยงามครับนี่เห็นไหม ตอนแรกว่าจะ ติดไอ้นี่ตรงนี้ด้วยนะแต่ว่ายาแกขอว่าเดี๋ยวแกจะเอาไปทำครัวหลังบ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดให้นะครับ โอ้ ทรายเหลือดันบ่นี่ดันไปนู่นบ่นี่ หรือยังไงดีทราย เอาช่าง หมดแรงแล้วบ่ ช่างหวานน่ะ ดูฝั่งนี้ครับ นี่ อุ้ยไม่ต้องทาสีหรอกแค่นี้ก็สวยแล้ว โอ้สุดจัดสุดยอดนะครับ นี่เดินสายไฟเรียบร้อยเลยนี่เห็นไหมนี่สายไฟ
เอาลงกลางเลย
ทรายเรือโคตรเยอะเลย อู้นี่หน้าต่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝั่งนี้ ประตูฝั่งนี้ <coughs> อันนี้เป็นประตูเก่ามั้งนี่ ประตูเก่า หรือใครบริจาคมาวะ เอาล็อกได้ไหมเนี่ย มันต้องล็อกกลอนข้างในวะ นี่ไง นี่ สบายเลยทีนี้ยายก็เดินรอบบ้านได้ สบายสบายครับ นี่ข้างหลังครับ เอ้าเพิ่งฉาบเลยเนี่ย เหมือนยังไม่แห้งเลยฝั่งนี้น่าจะเพิ่งฉาบ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำข้างในหน่อย เอา โอ้นี่น่าจะ เดินระบบไฟมั้งนี่ โอ้นี่ปลั๊ก นี่ ไหนห้องน้ำเปิดไฟได้ยังอ่ะ อ๋อเขาตัดไฟอยู่มั้งนี่ ดูหน่อย ฮัลโหล เอ้า ยังไม่ได้วางโถบ่
ยังเพิ่งเทพื้นยังไม่ขัดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใส่ให้เจ๊
ไอ้ถังน้ำเอาเป็นถังพลาสติกดีกว่าเอามาใส่นะครับไม่ต้องก่อ ประตูก็ใส่ให้แล้ว ดูเดินให้อย่างดีเลยครับนี่ใส่ปงใส่แป๊บให้ นี่หลอด ตรงนี้ใส่2ตัวเลยเหรอ2หลอดเลย ทั้งพุทธ2เลย
ครัวกับห้องน้ำใช้ระบบเดียวกัน
นี่หน้าต่างซื้อมาให้นะครับ นี่ หน้าต่างมีเนียมนะครับ แจ๋วเลยนี่ประตูเดี๋ยววันที่13ครับประตู ช่างบิวจะมาใส่ให้ นี่ ตอนนี้ตัดไฟอยู่ป่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนไฟ
ฮะ
จำไฟอยู่
จำไฟอยู่ เก็บของกลับบ้านแล้วครับช่าง ติง โอ้เสียตินอยู่บ้านยายอยู่บ้านยาย
รถน้องจ่าเอกบาน
ไหนลองไฟหน่อยติง ต่อยังเมื่อกี้ เปิด เออแจ๋ว เดินให้ยังดีเลย
มาจุดนั้นโยนอย่างนั้นนี่ สายน้องอยู่โต๊ะแล้ว
โอ้สว่างจ้าเลยยายเป็นไงยาย
ตัวได้
เปิดตรอบอ่ะเปิดปิดตรงนั้นใช่ไหม นู่นนะ มีกี่จุดนี่หนึ่ง ตรงนี้ด้วยเหรอ สอง ใส่เยอะเทวะ สาม กี่จุดนี่เตียงติง
นะ
โอ้ห้องน้ำสว่างแล้ว จุยนะครับปะ
ไฟ สี่จุด
ไฟสี่
ปลั๊กสาม สี่ อยู่ตรงนี้เหรอ
อันนี้กี่ต้องการแต่ลูกเยอะเลย
โอ้ พรุ่งนี้ก็ใส่
ใหญ่ครับ
โถส้วม
นี่ประจำตรงนี้เลย
อันนี้เพิ่งจะขัดมันเสร็จนะครับ
อันนี้มันทองไม่ต้องไปใบ
เอ้ยขัดหยาบมั้งเพราะว่าขัดมันน่าจะลื่นต้องขัดหยาบ
เนี่ยมันทองเลย
ก็ปีแล้วเนี่ย
สายซ้อม
ใส่เสาก็ทิ้งต่อเป็นโถกัน
ต่อตรองเลย ต่อตรองเสียบเลยตลอดเสียบเลย
อ๋อตรงนี้อีก ฮะ
ฮะ
ตรงนี้อีก
เพิ่มให้
เพิ่มอีก
ยายจะต้องการใช้บ้านพักคนชรา
อ๋อ
ข้างนอก
ว้า
เราไม่กล้าหุงข้าวตรงนี้บ้านมันสวย
ก็ติดหลอดข้างนอกด้วยได้ไหม
ตัวเปื้อน นะ
ติดหลอดข้างนอกด้วยได้ไหม
แต่เราข้างนอก
มันเหลือไม่ใช่เหรอหลอดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะทำเพิงตรงนี้เนี่ยเจาะรูไปแล้วเดี๋ยวเขาออกมาทางนี้
อ๋อ เออ
ทำเพิงทางฝั่งนี้
อ๋อนี่กล่องไฟอยู่นี่เหรอ นี่ ชุดเบเกอร์นี่ ต้องมีครับปลอดภัยไว้ก่อนอู้เดินให้แบบ <laughs> มาตรฐานแท้ โอ้ดู ว้า โอ้ โอ้ ก็เดินให้ดีเถอะ ผมนึกว่าแบบดีนั่นเอานี่ใส่แป๊บให้เลย โอ้ปลอดภัยเลยนะนี่
ใส่กาวเรียบร้อย
โอ้โห จุยหน้ากากปลา นู่น โอ้เดินให้มาตรฐานเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่ดู หน้าต่าง หลอดก็เหลือนะครับหลอดมาเยอะมากวันนั้นน่าจะ10นะครับ อะไรนะช่างพุทธ จนเมียกี่บัน ไอ้เขายิงเหรอ <coughs> เอาสายไฟเหลือวะนี่
ยังไม่ต่อปั๊มต่ออะไรอีก
อ๋อ อันนี้สายไฟที่เขาบริจาคใช่ไหมช่างไทย
ไม่ของมาจากบ้านด้วย
ฮะ
มาจากบ้านด้วย
อ้าวเหรอ
มาของช่างเก็บทั้งหมดเลย
อ๋อ
แต่ไม่ขายก็เอามาที่คน
เอาประมาณนี้แหละคลิปนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินประปาให้แกตอนเช้า เดินประปา
ยางิยางินะครับพายุยางิเข้านะครับ อันนั้นอะไรยันบ่
ยัน ห้าม
ฮะ
ผู้บ่าวมาจีบ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ได้บ้านหลังใหม่เลยคุณยาย นั่น มีผ้ายันด้วยนะ
ไม่จบแล้ว
ยันมาจากไหนอ่ะ
ยาย
ของยายเหรอ อ๋ออันนี้หลวงพ่อเหรอ
ในหลวง
หลวงอะไรนี่ อ๋อรอเก้า รอเก้าครับ
โอ้คนละเนาะเนาะเอาละแค่พอแล้ว
เดี๋ยวบ้านนี้ต้องทำป้ายมาติดแล้วบ้านรวมใจสายบุญ
แค่คุณต้องทำเลย
โอเคครับเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
นี่ทางนี้